สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ วันนี้จะผัดปลา อันนี้เป็นปลา ปลาแบบซื้อมาแช่แข็งนะคะ ไม่ใช่ปลาสดปลาแช่แข็ง เป็นปลาปลาเก๋านะคะ มีแต่เนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดซะก่อนแล้วค่อยมาผัดจ้ะ โอเค ก่อนอื่นเรามาหั่นนี่ก่อนนะคะ เราจะผัดใส่กับอ่ามะระนะคะ อันนี้มะระนะคะสองลูก โอเค เรามาหั่นมะระ มะระเราก็ผ่าแล้วก็เอาเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็จะอ่าหั่นเฉียงเฉียงแบบนี้จ้ะ หั่นเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ หั่นเฉียงเฉียงแบบนี้ก็จะได้สวยงามนะคะ หั่นเฉียงเฉียงแบบนี้จ้ะนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะผัดเราก็ต้องเอาไปลวกซะก่อนนะคะ เอาไปลวกน้ำซะก่อนโอเค เรามาทำส่วนนี้ก่อนนะคะ กระเทียมพริก วันนี้ผัดแบบธรรมดานะคะ ผัดแบบธรรมดาใส่เต้าซี่ อันนี้ก็จะเป็นเต้าซี่ เต้าซี่ก็ถั่วถั่วดำที่เขาเอาไปหมัก เขาเอาไปหมักแล้วก็จะมีอ่าเขาเอาไปตากแดดอ่าบางทีเขาก็เอาไปทำแบบว่าให้มันใส่น้ำมันให้มันเป็นแบบนี้ปั่น เอาไปตำให้มันละเอียดแบบนี้นะคะ มีสองอย่างจ้ะ มีสองแบบนะคะ ถ้าเป็นเม็ดๆแล้วก็ต้องเอามาแช่น้ำซะก่อนนะคะ แช่น้ำให้นิ่มก่อน อันนี้ซื้อมาแบบสำเร็จแล้วที่เขาทำมาแล้วแช่น้ำมันมาแล้วนะคะ เต้าซี่มันจะมีรสเค็มนิดๆนะคะ เวลาเราผัดเราใส่เครื่องปรุงก็อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินโอเค เรามาทำกระเทียมสับก่อน ใส่พริกชี้ฟ้าด้วยนะคะ พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเอาเม็ดออกก่อน แล้วก็หั่น หั่นแบบนี้นะคะ หั่นชิ้นใหญ่ใหญ่หน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ หั่นชิ้นใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไร ชิ้นเล็กก็ได้ จะเอาแบบสับแบบละเอียดก็ได้ ก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ โอเค ส่วนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาทำปลา ปลาแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไปใส่กับแป้ง แป้งข้าวโพดนิดหน่อยหรือจะเป็นเป็นแป้งมันก็ได้นะคะ ใส่แป้งข้าวโพดก็ได้แป้งมันก็ได้เดี๋ยวจะเอาไปทอด เอาไปทอดแล้วค่อยเอามาผัดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำส่วนนี้ ใส่พริกไทยไปนิดนึงก่อน พริกไทยนิดนึงนะคะ พริกไทยนิดนึง จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดเดียวใส่นิดเดียวไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวใส่พอให้ติดนะคะโอเค คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเราจะไปทอดเราจะไปลวก ลวกอ่ามะระก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอามาทอดจ้ะ โอเคเรามาลวกมะระกันเลยจ้า มาจาน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปลวกนะครับลวกประมาณสักสองถึงสามนาทีนะก็ประมาณนี้นะ สองถึงสามนาที จากนั้นก็เทน้ำทิ้งนะคะ ทอดเสร็จตักขึ้นก่อนนะคะ มาจ้า มาเริ่มทำกันเลยเปิดไฟไม่แรงมาก ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณ พอประมาณนี้โอเค ใส่พริกกับ กระเทียมลงไปผัด ใส่เต้าซี่ลงไปนะคะ ใส่เต้าซี่ลงไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อน ใส่น้ำมันหอยประมาณสักหนึ่งช้อน น้ำมันหอยนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนพอ ใส่น้ำตาล สักสองช้อนชาเกือบสองช้อนชานะคะประมาณนี้นะคะ ใส่พริกไทย ใส่ซีอิ๊วลงไป สักหนึ่งช้อน ประมาณนี้ ใส่น้ำมันงานิดหน่อย ใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยน้ำนิดนึง ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง จากนั้นเราใส่ผักเข้าไปก่อนนะคะ ใส่มะระลงไป ใส่มะระลงไปผัด ผัดมะระก่อนนะคะ ชิมดูก่อน อืม อร่อยแล้วโอเค อร่อย อร่อย รอให้ร้อนจัดๆก่อน ค่อยใส่ปลาลงไปนะคะ จากนั้นใส่ปลาลงไป เราจะทำแป้งเปียกนิดนึงนะคะ ผัดก่อน ผัดทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นทำแป้งเปียก ใส่แป้งเปียก ใส่แป้งเปียกไปนิดนึง อันนิดเดียวพอ ประมาณนี้โอเคแล้ว จากนั้นก็ตักใส่จานได้เลยจ้า ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ปลาเก๋าผัด มะระเต้าซี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า